สวัสดีครับ วันนี้จะชวนเพื่อนมา ยืดอายุการใช้งานของชั้นวางของในห้องน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของชั้นวางของที่บ้านผม สนิมขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มา ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับ สนิมก็จะขึ้นตามอายุการใช้งานนะครับ เพราะว่าโดนน้ำกัดกร่อนนะครับ สนิมเลย ขึ้นเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็กลัวจะไปโดนแล้วก็เป็นบาดทะยักได้นะครับ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนมา ยืดอายุการใช้งานกันนะครับ ทำยังไงมาดูกันครับ เดี๋ยวขั้นแรกเราจะมาถอดตัวชั้นวางกันก่อนนะครับ โดยใช้ไขควงแฉกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นไขควงแฉกสองอันนะครับ ที่ยึดติดกับกำแพงนะครับ จะเจาะรู ติดฟุก ฝังฟุกในกำแพงแล้วก็ ยึดไว้สองอันนะครับ บางบางบ้านที่ใช้อาจจะเป็นสี่อันหรือว่าบางบ้านก็ใช้วิธีห้อยเอานะครับ ก็ดูลักษณะกันเอานะครับ แล้วก็ขันออกนะครับ โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ วิธีขันออก หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนแล้วก็ขันออกทั้งสองด้านนะครับ อันนี้เป็นตัวแบบ ล็อกยึดล็อกนะครับ จะมีพลาสติกเป็นตัว ยึดยึดไว้นะครับ เพื่อป้องกันการ ไปติดกับตัวกำแพงนะครับ หลังจากถอดออกแล้วเราก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ ถอดออกมาครับ เดี๋ยวเราจะไป ขัดสนิมกันก่อนนะครับ สเต็ปแรกนะครับ เราก็มาขัดสนิมโดยใช้แปรง แปรงขัดเหล็กนะครับ เป็นแปรงขัดสนิมที่เป็น ขนเหล็กนะครับ ก็ขัดเข้าไปนะครับ ขัดขัดสนิมออกให้หมดนะครับ เพื่อสเต็ปต่อมาเดี๋ยวเราจะไปทาสีนะครับ นี่ขัดขัดให้สะอาดนะครับ เพราะว่า ถ้ามีสนิมอยู่มันก็จะกินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขัดออก นี่นะครับ หลังจากขัดเสร็จก็จะสะอาดขึ้นมานะครับ สนิมเห็นไหมครับ เต็มเลยครับ ขัดออกให้สะอาดครับ ขัดตามซอกตามมุมนะครับ ออกให้หมดนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นสีที่เราจะใช้พ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ เราใช้วันนี้เราใช้สีขาวนะครับ หลังจากขัดเสร็จเรามาล้างน้ำก่อนนะครับ แล้วไปตากให้แห้ง หลังจากนั้นก็จะมาพ่นสีนะครับ เป็นสีขาว ผสมตัวนี้เป็นสีพ่นเหล็กนะครับ มันจะเป็นเงาเงามันๆหน่อยนะครับ ป้องกันน้ำได้นะครับ ก็พ่นเข้าไปครับ พ่นให้ ให้กบ เหล็กทั้งอันนะครับ นี่นะครับ หลังจากพ่นเสร็จเห็นไหมครับ พ่นด้านหน้าด้านหลังให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็รอให้แห้งนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ ไปตากแดดไว้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป ใส่ในห้องน้ำนะครับใส่คืนที่เดิมนะครับ ก็วิธีการใส่ก็ ยึดน็อตเข้าไปที่เดิมนะครับแล้วก็หมุน หมุนน็อตเข้าโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับคราวนี้ ตามเข็มยึดเข้าไปนะครับที่เดิม หมุนให้แน่นเลยนะครับ อ่าเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับไหมครับ ยืดอายุการใช้งานของชั้นวางของในห้องน้ำนะครับไหมครับได้เหมือนของใหม่เลยนะครับ ฝากไว้เป็นไอเดียครับ ยังไม่ต้องซื้อในทันทีนะครับ